เมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับแดงเดือด
เกือบไม่ได้มาทำงานแล้วนี่นะเกือบลางานอีกวันแล้ว
ผมว่าอ๋อเหรอทำไมอ่ะคิดว่าแพ้เหรอ
<laughs> บอลแพ้ไม่มีแรงมาทำงาน
อ๋อผมว่าเป็น3เกมที่ยกเว้นนัด 0-0 ก็เป็นนัดที่สนุกแบบคนถ้าหากดูเกมรับอะนะ
อืม ใช่
ที่อันฟิลด์อะแต่ว่าทั้ง
อืม
FA แล้วก็มาถึงพรีเมียร์ลีกโอ้โหเล่นมันมากเลย
สนุกโอ้ต้องบอกว่าปีสุดท้ายของคล็อปกับการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะ
ครับ
คือถ้าใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูก็จะรู้ว่าต่อให้ฤดูกาลนั้น
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือแมนยูนะฟอร์มการเล่นเป็นยังไงก็แล้วแต่
ครับ
เราไม่พูดถึงไอ้ที่แซวกันนะ7-0 7-0อะไรปล่อยมันไป
ครับ
มันจะมีความแบบมันจะมีแรงอาฆาตพิเศษอ่ะ
ผลักดัน
มันจะมีแรงขับเคลื่อนพิเศษที่ทำให้เกมมันแบบจะมีปีแค่ปีที่แล้วป่ะฤดูกาลที่แล้วป่ะที่ซึมๆหน่อย
ก็ จริงๆมันก็3นัดแหละแพ้โอเล่แพ้ 5-0 ลังนิกแพ้
เออ
4-0
ใช่
แล้วก็เทนฮากแต่ไอ้ 7-0 นั่นน่ะ
อืม
ต้องยอมรับตามตรงว่าตอนนั้นแมนยูห้าวหลังจากได้แชมป์
ไปแลก
ที่โดนนำ 2-0 แล้วก็เอา
ใช่
3-0 เอา
เอาจะเอาอีกเอาอีกโดนเลยแต่ว่าในเกมนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าถึงแม้ครึ่งแรกเนี่ยหลายๆคนจะมองว่าโอ้โหลิเวอร์พูลมาเหนือกว่านู่นนี่นั่นแต่ลิเวอร์พูลเองก็หลังๆเนี่ยมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อย
เละ 7 ลูก โห ครับ
ก็คือใช้โอกาสเปลือง
จบไม่คม
นะหลายคนมองตรงกันว่าอย่างโมซาร่าเนี่ยนะอันนี้เชื่อไหมว่าตอนที่เราไปดูในสนามไม่ว่าจะเป็นเกมไบรตันกับเชฟยูนะ
อือฮึ ครับ
สิ่งที่รู้สึกเลยว่าเราเชื่อว่าหนึ่งการที่เขา fasting รอมฎอนเนี่ยเกี่ยวพออายุมันเกิน30ละ
อ๋อเหรอฮะ
วันนั้นนั่งคุยกันกับเพื่อนเลยว่า
ครับ
เกี่ยวไหมเพราะว่าพอตอนอายุน้อยๆอ่ะป๊อปเข้าใจใช่ป่ะสภาพร่างกายมันอีกแบบนึงพอมันบวกบวกไปอย่างเงี้ยการที่ต้องถือศีลอดในช่วงนี้ส่งผลกับเขาเหมือนกันนะ
อือฮึ อืม
อันนี้เราคิดเองนะแล้วก็ แบบมันดูติดขัดไปหมดแล้วก็ประกอบกับอย่าลืมว่า
ครับ
character ของกองหน้าลิเวอร์พูลตอนนี้คนที่ยิงได้อย่างนี้ดีกว่าพอโม drop
อือฮึ
นูนเยสนี่คือต้องรอ เขาเรียกอะไรองค์ลงอ่ะ
อืม
<laughs> นึกออกว่าคือต้องรอ
เมื่อคืนก็องค์ลงนี่ลง
ร่างประทับจังหวะที่แบบได้มันก็คือได้
ลูกนั้นก็องค์ลงแหละองค์ไปเลย
นึกออกใช่ไหมคักโปเนี่ย character เขาก็ยัง นิ่มๆอ่ะ
เนี่ยลูกนี้พอดีเลยเนี่ยผมจำได้
ทุกคนเนี่ยคิดถึงโจต้าเมื่อวานเนี่ยทุกคนถึงบอกว่าคิดถึงโจต้าว่าแบบ
ลูกนี้พอดีเลยลูกนี้พอดีเลยนี่นี่นี่
ใช่ ดู เนี่ย
นี่
ดูดิโอ้โหผ่านหน้ากันไป
คือถ้าหักกลับมาโซบอสไลน์นี่คือ game over เลยนะจบเลยนะ
นะ แล้วก็ซาร่านะจะถ้าน่าจะไม่ผิดเกมเจอไบรตันป่ะโอ้โหเวลายิงคือความโหดความคมช่วงนี้เขาหายไปอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าถึงแม้ว่าครึ่งแรกจะดูเหนือกว่า
ก็เป็นแบบนี้ไงครับโอ้โห เฮ้ย เขายิงไปถึงไหนแล้วซาร่า โคบี้เมนู
นี่จุดโทษดูจุดโทษก่อนจุดโทษวันนี้คุณป้าบอกจะเปิดโบสถ์ ใครเอามันไปเก็บหน่อยได้ป่ะ เอาไปเก็บที่โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งก่อนได้ป่ะ
สะใจ โอ้ด่าโมซาร่ากันแล้ว
นะ
จุดสายยิงโทษอย่างดี
ไม่ อันนี้แต่ว่าโอเคจุดโทษเมื่อวานอย่างเงี้ยเขาก็จัดการได้ตามมาตรฐาน
ทำไมฮะ อือฮึ
เอาด้านหน้าก็พุ่งผิดทางนี่แหละ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย จะพูดประเด็นไหนอ๋อลืมเลยอ๋อประเด็นจุดโทษใช่ไหมที่คุณป๊อปจะเปิดโหวต
อ๋อฮะ
คิดว่าเป็นจุดโทษไม่เป็นจุดโทษ
คือโอ้โหตอนนี้แฟนแมนยูนี่คือเดือดมากนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าตอนแรก
จังหวะนี้มองดูไม่เป็นหลักแต่
คือผมก็ไม่รู้ตอนแรกเดือดอะไรนะ คือเป็นอย่างเงี้ยพอ ปีศาจแดงผมเข้าใจว่าแฟนบอลผิดหวังเยอะมากนะครับหลังจากที่นำ 2-1 แล้วแมนยูเล่นดีมากนาทีนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกควานซ่าไปปลุกโอลด์แทรฟฟอร์ด
โอ้โห
เพราะว่าครึ่งแรกมันสู้ไม่ได้เลย แต่พอหลังจากที่โดนยิงเกือบครึ่งสนามแบบนั้นน่ะมันมาอยู่แล้วแล้วคอบบี้เมนูยิงเข้าพอลูกเนี้ย
ค่ะ
วานบิซาก้าเนี่ยก่อนเขาเสียบเอเลียตอ่ะเขามีช็อตหนึ่งที่เขาจะไปเสียบซาร่ามั้งแล้วเขาชักเท้ากลับ
ค่ะ
เขามีความรู้สึกว่ามันในกรอบแต่ลูกเนี้ยเขาเผลอ
อืม
พอเอเลียตจับบอลยาวปุ๊บเนี่ยสไตล์เขาเสียบแน่นะครับซึ่งมาเสียบฟับเข้าไปเนี่ยตอนแรกผู้ตัดสินเป่าเลยจุดโทษเลยนะครับแต่พอภาพช้ามันเป็น replay อันเนี้ยผมบอกเลยมันเป็นมุมที่3พอมุมที่3เสร็จมันเกิดคำถามเลยว่าเฮ้ยช็อตแรกที่เขาเหยียบตัวไม่โดนบอลนะไอ้มันไม่โดนเอเลียตนะ
ค่ะ อืม
แล้วพอมันเป็น slow motion ปุ๊บเสร็จเนี่ยขาขวาเอเลียตไปโดนอย่างนั้นอ่ะ
อืม
มันคือการลากขาหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือคำถามที่ตอนนี้ social media มันเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ผมใช้คำว่าเป็นการเกิดขึ้นของแฟนแมนยูทั่วโลกแล้วกันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะ
อืม
มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมแต่ว่าคำหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าทำไมมี VAR ไว้ทำไม
อืม
เขาเช็คนะ เพราะตอนที่แม็กอลิสเตอร์ถือบอลก่อนยิงให้ซาร่า
อ่ะ
ตอนนั้นเขาเช็คอยู่ ซึ่งผู้บรรยายภาษาอังกฤษก็บอกว่า the check is over ก็คือเช็คแล้ว
อ่ะ อืม
แต่ไม่มีการประท้วงกลับไปให้แอนโทนีเทเลอร์เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือเห็นหมดว่า
อืม เห็นหมด
มันเป็น penalty
ค่ะ
ก่อนซาร่ายิง
อืม
ทีนี้มันก็มี โอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยข้อความตอนนี้มาเต็มเลย
ลากขาบ้างอะไร
พุ่งไหม
อืม
ไม่ลากขามันก็ขวางอยู่ดีแฟนลิเวอร์พูลจะมองในมุมนี้นะฮะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ค่อนข้างที่จะเป็น
อืม เราไม่ตัดสินนะเพราะถ้าเมื่อกี้ก่อนรายการถามกันแล้วก็บอกว่าปอไม่ต้องถามเรา
อีกหนึ่งลูก ครับ
เราจุดโทษอยู่แล้ว
แฟนลิเวอร์พูลบอกจุดโทษอยู่แล้ว
ไม่มีเหตุผล
ทีนี้เราก็เลยอยากถามคุณผู้ชมนะครับว่าลูกเนี้ย
<laughs> ไม่แต่ อืม
ในมุมมองของท่านเนี่ย10
อืม
คน 10 ความเห็น
อืม
คุณคิดว่ามันเป็นจุดโทษไหมเพราะอะไรไม่ใช่จุดโทษเพราะอะไร
อืม
ส่งข้อความเข้ามา
ส่งข้อความเข้ามาได้นะคะคนละอันกับแจกผ้าพันคอครอปนะอันนี้ให้โหวตกันเฉยๆแต่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าเห็นใจคือเรื่องของน้องควันชาล่าสุดเรียบร้อยทัวร์ลง
ครับผม ส่งข้อความเข้ามา ใช่ครับ
โซเชียลมีเดียน้องต้องไปปิดไอ้นี่แล้วอะ
ก็2 คนก็โดนทัวร์ลงหมดแล้ววันพิสก้ามันก็โดน
ใช่วามิสก้าก็โดนคือต้องบอกว่าเอาจริงๆนะเกมเมื่อวานเนี่ยตอนเห็นนะ
เละ
รู้สึกเลยว่ามันเป็นบทเรียนแหละของน้องแต่
ครับ
สุดท้ายมันดันมาเป็นเกมใหญ่เกมสำคัญเกมที่เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกปะมันก็เลยกลายเป็นว่า อยากให้คือมันก็จะมีแฟนบอลอย่างเงี้ยอยู่แล้วที่รอถล่มซ้ำอะไปตามทีเนี้ยคล็อปก็พูดประมาณว่าทุกคนเคยมีความผิดพลาดเด็กกลุ่มนี้นี่แหละที่พาเรามาถึงแต้มมีแต้มจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นความผิดพลาดเกิดขึ้นได้
อะไรที่ทำมาตั้งแต่ตอนนั้นอย่าไปลบ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าเขาจะฉลาดพอที่จะไม่อยู่ใกล้โซเชียลมีเดีย
โอ้
คือรู้อยู่แล้วว่าโดนแน่นอนซึ่งแบบปันไดเองก็พยายามเหมือนพูดปกป้องน้องแต่สุดท้ายเนี่ยตัวคอนชาเองก็ต้องเขาเรียกอะไรอะ ต้อง
เข้มแข็ง
แข็งจิตแข็งแข็งอะ
เดี๋ยวก่อนผมถามก่อนในมุมของแฟนลิเวอร์พูลลูกนั้นเนี่ยคือพอ เคเลเฮอร์ออกมาปุ๊บเนี่ยคือเวลาเซตจริงๆมันต้องคืนหลังถูกป่ะ
อ่ะ คือ
มันต้องคืนหลังให้โกถูกไหม
ใช่คือตอนนั้นน่ะเคเลเฮอร์ออกมาแล้วเพราะคิดว่า
ออกมาไกล
คอนซาจะส่งให้ถูกไหม
ให้เขาเล่นเพราะใช้เท้าเก่ง
จะพาปรากฏดันตัดสนามพอส่งตัดสนามปุ๊บแล้วน้ำหนักไม่พอแล้วคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือใคร
คิดอะไร
บูโน่เขานึกป่ะไม่จับเลยอ่ะมาถึงหวดเลยแต่อันนึงที่น่าสนใจเห็นต้นโพสต์ไว้
ครับ
จังหวะนั้นถ้าเกิด ตัวเคเลเฮอร์กระโดดปัดได้อ่ะนั่นก็โดนนะเพราะว่ามันอยู่นอกเขตแล้วนะ
ออกเป็นใบแดง
อ่ะก็จังหวะที่ต้องเสียก็ต้องเสียถูก
สัญชาตญาณเนี่ย
จังหวะที่ต้องเสียก็ต้องเสีย
ผมมันไม่ถึงอยู่แล้ว
ใช่ส่วนจังหวะจุดโทษที่เถียงกันอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ ปล่อยเขาเถียงกันไป <laughs> ไม่เป็นไร
คุณเอาความเห็นผมไหม
<laughs> ความเห็นอยากรู้
ผมบอกเลยว่ารอบนี้แฟนลิเวอร์พูลต้องรักผม
ทำไม
เพราะไอ้รอบที่แล้วที่ผมบอกว่าโดกูอ่ะผมก็วิจารณ์ตามเรื่องตามราวลูกนี้สำหรับผมผมไม่มี
อ่ะ
question mark เลยจุดโทษอืยู่แล้ว
อ ม อืม
เหตุผลเพราะอะไรฮะคือถ้าหากว่าในสนามบอลนะครับคุณเดี๋ยวผมก่อนผมพูดว่าแมนยูไม่ประท้วงนะ
ค่ะ
ในสนามบอลเนี่ยช็อตแรกที่เขาเสียบเนี่ยผู้ตัดสินอยู่ในตำแหน่งที่ดี
อืม
ข้อที่1 2วันพิซาก้าจังช็อตแบบนี้เขาพุ่งสุดตัวอยู่แล้ว
อืม
3ถ้าพอเวลาดูภาพช้าครับภาพช้าแรกจุดโทษภาพช้าที่ 2จุดโทษแต่ภาพช้าที่3ไม่จุดโทษ
ค่ะ อืม
คุณเข้าใจคำนี้นะ ภาพช้าที่3ไม่จุดโทษเพราะอะไรฮะมันเป็นมุมหน้าแล้วพอเวลา
อืม
slow motion นะครับคนที่ล็อกบอลน่ะมันดูเหมือน ลากขาให้โดนเสียบ
อืมลากขาอืม
แต่ถ้าคุณลองย้อนกลับไปดูภาพแรกนะครับภาพเนี้ย เอเลียตตายถูกป่ะเพราะว่าพอเวลามัน
อืม
slow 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 เสร็จมันดูเหมือนลากขาแต่ความเป็นจริงของความเร็ว
อืม
speed ของฟุตบอลนะคุณผู้ชมลูกเนี้ยมันคือ follow through
อ่า
มันคือลากไปเสร็จปุ๊บเสร็จเนี่ยไอ้นั่นเสียบปุ๊บต่อให้ไม่โดนนะแล้วคุณตัวขวางนะยังไงมันก็
อืม อืม
penalty
อ่า
และผมถามคำถามเดียวว่า นักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยบรูโน่เฟร์นันเดสเนี่ย โดนลมหรือมีคนตดเนี่ยมันก็ด่า
อืม
ผมพูดจริงๆนิดๆหน่อยๆทำไมลูกนี้2ผู้อาวุโสของแมนยูทั้งบรูโน่คาเซเมโร่กับแม็กไกวไม่มีใครเถียงเลยแค่นี้เอง
เออ อืม
ลูกนี้ไม่ต้องไปเปิดไม่ต้องไปจริงๆวันนี้ทีมงานผมจะโทรหาเปาโค้ชผมบอกลูกนี้ ไม่ต้องไปถาม เมื่อกี้ ผมอัดกับแอดมินปออยู่
อ่าแอดมินปอแอดมินปอ
แฟนแมนยูตอนนี้นี่คือควันออกหัวมาก ส่วนหนึ่งนะฮะในโลกซีกเลยด่าวันพิซาก้าอยู่
เออ โอ้โห
ว่าสไลด์ ไม่คิด
วันนี้นี่ต้องบอกว่าใน live chat ไหลมากค่ะ
อะไรฮะ อะไรอยู่แล้ว
ไหลมาก
อ่ะตอนนี้คือคนดูอ่ะ มีคนบอกมาตรฐานมันอยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่น
อืม
ผมย้ำนะฮะมองต่างมุมได้แต่เขาเช็ค
อืม
VAR แล้วนะครับ
อืมเช็คแล้ว
ลูกนี้เขาไม่ใช่ไม่เช็คนะฮะเขาเช็คแล้วแล้วเขา
อืม
โหผมว่าลูกนี้นะเอาอะผมไหมฮาวเวิร์ดเว็บไม่เอามาพูดถึงอ่ะเพราะว่ามันในต่างประเทศเขาเฉยๆมากเลยลูกนี้
อืม อืมใช่ไม่เป็นประเด็นนะ
ไม่เป็นประเด็นเลยฮะในต่างประเทศไม่เป็นประเด็นเลยหมายถึงในอังกฤษนะ
ลูกนี้ไม่เป็นประเด็นอืมใช่ไม่เป็นประเด็น ใช่ในอังกฤษ
ในอังกฤษที่ในห้องส่ง production
อืม
พรีเมียร์ลีกเนี่ยลูกนี้หลังเกมที่มีวิดิชเมื่อคืนนี้แมนยูวิดิชมารูนี่มาโอเว่นฝั่งลิเวอร์พูล
อืม อ่า ปกติถ้ามันมีฝั่งที่หน้ากังขาพวกนี้เขาจะเอา
ฝั่งลิเวอร์พูลไหม นี่เมื่อวานลูกนี้ไม่มีพูดถึงมีแต่ด่าวันพิซาก้านี่แหละ
มาพูดกัน อืม
แล้วก็ ด่าเรื่องการเปลี่ยนตัว
อ่ะ
เอาอัมราบัตลงมาตรงนั้นในฝั่งแมนยูนะ
ค่ะ อืม